ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลการสำรวจเรื่องประชาธิปัตย์ผลัดใบอีกแล้ว จากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนต้องการให้เป็นผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าเป็นนายชวนหลีกภัยร้อยละ สิบหกจุดเจ็ดสอง ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ ร้อยละ เก้าจุดสองสี่ ระบุว่าใครก็ได้ในพรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ แปดจุดหนึ่งเจ็ด ระบุว่าเป็นดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หรือดอกเตอร์เอ ร้อยละ สี่จุดสองศูนย์ ระบุว่าเป็นนายกรจาติกวณิชร้อยละ สองจุดแปดสอง ระบุว่าเป็นนางวทัญญาบุญนาคหรือมาดามเดีย ร้อยละ สองจุดสองหนึ่ง ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ระบุว่าเป็นนายบัญญัติบรรทัดฐานร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ระบุว่าเป็นนายเฉลิมชัยศรีอ่อนร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ระบุว่าเป็นคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ ร้อยละ ศูนย์จุดแปดสี่ ระบุว่าเป็นนายเดชอิศขาวทองและร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ระบุว่าเป็นนายชัยชนะเดชเดโช ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงแนวโน้มที่ประชาชนจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหากพรรคประชาธิปัตย์เลือกผู้นำตามที่ประชาชนแนะนำพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าแปด ระบุว่าไม่แน่ใจรองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ระบุว่าเลือกแน่นอนและร้อยละ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ระบุว่าไม่เลือกแน่นอน